ยูทูปยังน่าทำอยู่มั้ยในปี 2020 นี้ เมื่อหลายปีก่อน YouTube ไม่ได้อยู่ในสายตาของคนจำนวนมากขนาดนี้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะคุ้มไหมกับเวลาที่เสียไป ไม่รู้ว่าจะได้รายได้จากที่ไหน ทำแล้วจะคุ้มหรือเปล่า หลังจากที่มีภาพคนสำเร็จหลายๆคนที่ทำ YouTube แล้วเขาประสบความสำเร็จ ออกมาบอกว่าการที่เขามีไลฟ์สไตล์แบบนี้ เกิดจากการที่เขาเปลี่ยนอาชีพมาเป็นยูทูบเบอร์ นั่นเองทำให้คนหลายคนเริ่มหันมาสนใจอาชีพยูทูบเบอร์ มีปัจจัยอะไรบ้างที่สนับสนุนว่าคนที่ทำ YouTube แล้วเขาประสบความสำเร็จ เราสามารถดูได้จาก 3 ปัจจัยนี้นะคะ ลองพิจารณาดูว่าช่องที่เราติดตามมีคน Subscribe เพิ่มขึ้น มีคนดูเยอะขึ้น วิวของแต่ละวิดีโอเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าเมื่อมีผู้ติดตามเยอะขึ้น วิวก็เยอะขึ้นตามไปด้วย นี่ก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งที่จะบอกได้ว่า นั่นไง ในเมื่อมีคนดูเยอะขึ้น วิวเยอะขึ้น รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แต่จะมากน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อ อันต่อไปก็คือมีสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนรายการ ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าแล้ว นั่นแสดงว่า ช่องของเราเริ่มเข้าตาเอเจนซี่นั่นเอง และรู้ไหมว่าถ้าเป็นสินค้าระดับบน รายได้ก็จะสูงตามไปด้วย ปัจจัยอันที่ 3 ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของช่อง ในตอนเริ่มต้นคนที่เริ่มทำ YouTube อาจจะคิดแค่เพียงว่าต้องการทำเพื่อเป็นงานอดิเรก แต่หลังๆก็เริ่มมีความจริงจังมากขึ้น จากที่เคยรีวิวร้านอาหารดังอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ก็กลายเป็นอาทิตย์ละ 4 ครั้ง 5 ครั้ง หรือทุกวันเลยก็ได้ แถมยังมีเวลาว่างไปนู่นไปนี่ได้อีก นั่นไง ก็แสดงว่าการที่เขามีเวลาว่าง การที่เขาสามารถไปรีวิวร้านอาหารดังๆได้ แล้วเขามีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้น นั่นแสดงว่า เขาต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าการที่คนมีรายได้เพิ่มขึ้น ไลฟ์สไตล์ก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วย ถูกไหมคะ และเนื่องจากว่าการเป็นยูทูบเบอร์นั้นง่ายแสนง่าย เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้ว ที่สำคัญก็คือ ไม่มีค่าสมาชิก ไม่มีค่าแรกเข้า เข้าฟรีค่ะ ปัจจัยนี้เองทำให้คนหลายๆคนหันมาสนใจที่จะเป็นยูทูบเบอร์กัน แต่บางคนก็ยังลังเลว่า ถ้าเข้ามาทำตอนนี้แล้ว ตลาดมันจะวายไปแล้วหรือเปล่า ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นตลาดวาย เรามาพูดกันก่อนดีกว่าว่ารายได้ของ YouTube จะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้นะคะว่า ยูทูบเบอร์ได้รายได้เท่าไหร่ นอกจากว่าคนที่อยู่ในวงการเดียวกันอาจจะคาดเดาได้ว่ายูทูบเบอร์คนนั้นๆได้รายได้ประมาณเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตัวเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่มียอด Subscribe 50,000 คนขึ้นไป น่าจะมีรายได้ประมาณเงินเดือนของพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งเลยนะคะ อันนี้แบบคร่าวๆ เพราะว่าในคลิปแต่ละคลิปมันจะมีจำนวนวิวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าวิวของคลิปนั้นเยอะๆ ถึงแม้จะมียอด Subscriber น้อย เขาก็จะได้รายได้เยอะขึ้นตามไปด้วย แล้วเชื่อไหมว่าคนที่เริ่มทำ YouTube ใหม่ๆ เขาไม่มาสนใจหรอกว่าจะได้รายได้เท่าไหร่ เพียงแค่เทียบเท่ากับรายได้ของเงินเดือนพนักงานประจำคนหนึ่ง แค่นั้นเขาก็พอใจแล้ว เพราะว่าเขาสามารถหลีกหนีจากงานประจำมาทำงานที่เขารักได้ มันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สามารถทำสิ่งที่ตัวรักและยังมีรายได้ได้อีก แนะนำอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วจะเริ่มต้นทำ YouTube ให้ทำงานนี้เป็นงานอดิเรกไปก่อน แต่ทำอย่างจริงจังนะคะทำคอนเทนต์ดีๆสักปีหนึ่งหรือเร็วกว่านั้น ก็อาจจะเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นั่นก็อาจจะเพียงพอแล้วที่ทำให้คุณกระโดดมาทำ YouTube แบบจริงจังได้ถ้าทุกอย่างลงตัวแล้วทำจริงจังต่อเนื่อง พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ รับรองว่ารายได้ก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามไปด้วย รายได้อาจจะเทียบเท่าธุรกิจหนึ่งก็ได้นะคะ และอาจจะดีกว่าธุรกิจที่ลงทุนหลายๆล้าน แล้วสรุปว่า YouTube ยังน่าทำอยู่ไหมในปี 2020 ไม่มีใครสามารถตอบได้ คุณต้องพิจารณาหลาย ๆ อย่างร่วมกัน อย่างเช่น ความพร้อมของคุณ ความชอบความสนใจของคุณ บอกไว้ก่อนเลยว่า YouTube มันจะไม่ใช่เพียงแค่กระแสอีกต่อไป มันจะคืออนาคตของคุณ ถ้าคุณตระหนักรู้ความสำคัญของ YouTube ในอนาคต คุณจะไม่รีรอ วันนี้โค้ชมีคอร์สหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่จะเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ เป็นคอร์สที่สอนตั้งแต่ basic ของการทำ YouTube การเปิดช่อง การตั้งค่าต่างๆ วิธีการในการคิดชื่อช่อง คุณจะได้เทคนิคในการคิดคอนเทนต์แบบไม่ตันไปตลอดชีวิต คุณไม่ต้องมาปวดหัวว่า วันนี้คุณจะนำเสนอคอนเทนต์อะไรดี และพรุ่งนี้ล่ะ แล้ววันต่อไปล่ะ คอนเทนต์เป็นสิ่งสำคัญของการทำ YouTube ถ้าคอนเทนต์คุณดี ช่องคุณก็สามารถเติบโตต่อไปได้ คอร์สนี้มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการทำจริงๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการทำเพื่องานอดิเรกหรือต้องการทำเป็นงานหลัก คอร์สนี้มันเหมาะกับคุณค่ะ เราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิด ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 8,900 บาท แต่โค้ชจะให้ราคาพิเศษที่ 2,490 บาทเท่านั้น ถ้าคุณสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line OA โค้ชรัน 1946 มีแอดข้างหน้าและ N 2 ตัวนะคะ สามารถดูข้อมูลการติดต่อได้ด้านบนของคลิปนี้ ถ้าคุณพร้อม โค้ชก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณ โค้ชรัน YouTube Producer สอนทำ YouTube และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ